สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปตอนนี้จะพามา ทำการ ตั้งค่าให้จำช่องเดิมนะครับของกล่อง ค่าย THAISAT ครับผม กล่องที่ทดลองตอนนี้จะเป็นรุ่น อาร์ วี หนึ่งศูนย์สี่ ครับ วิธีการให้เปิดมาให้มันเป็นช่องเดิมนะครับก็สามารถตั้งค่าง่ายๆนะครับกดเมนูเข้าไปเลยนะครับ ให้มาที่ ตั้งค่าระบบนะครับกดโอเคเข้าไปนะครับ ให้มาที่ ตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตรงช่องแนะนำให้ปิดไว้นะครับปิดตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ กดเมนูกลับมาได้เลยนะครับ จะบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะอยู่ในเมนูนี้นะครับพอเปิดมาก็จะเป็นช่องเดิมนะครับ ถ้าเราอยู่ช่องไหนกลับมาก็จะเป็นช่องนั้นครับผม วิธีการตั้งค่าให้จำช่องเดิมนะครับ